เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ห้าสิบแปด ฮูหยินซีข้าขอถามท่านเพียงประโยคเดียว ตัวอย่างเลือดจะให้เราเจาะได้หรือไม่ ได้ ได้ ขอแค่สามารถช่วยท่านผู้เฒ่าของเราได้ ฮูหยินซีพยักหน้ารัว อี้สือหงพูดถึงขนาดนี้ นางจะกล้าพูดอะไรได้อีก แต่เมื่อตอบรับแล้วก็เริ่มก้มหน้าเช็ดน้ำตาอีกครั้ง อี้สือหงไม่สนใจอารมณ์ของนาง นั่งลงข้างเตียง เจาะเลือดฉีอี้เสี่ยวมาสองขวด เดินออกจากฉากกั้น มองเห็นมู่อิงซี ส่งเลือดตัวอย่างขวดหนึ่งให้นาง ขอบใจ ไม่เป็นไร เช่นนั้น พวกเราแยกย้ายกันกลับไปศึกษาดู เจออะไรใหม่ค่อยแลกเปลี่ยนกัน ได้ มู่อิงซีพยักหน้ารับ ทั้งสองคนเมื่อได้เลือดตัวอย่างแล้วก็แยกย้ายกันไป มู่อิงซีใช้เวลาสองวันในการศึกษาเลือดตัวอย่าง ศึกษาจนปวดหัวก็ยังไม่เป็นผล พิษลึกลับครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากเกินการคาดเดาของเธอ ไม่เพียงชีพจรเต้นไม่ต่างจากคนปกติ กระทั่งเลือดก็แทบไม่ต่างจากคนทั่วไป ความแตกต่างที่น้อยนิดนี้อยู่เหนือการควบคุมของยาทั่วไป เธอทดลองกับยาหลายสิบตัว มีเพียงหนึ่งหรือสองครั้งที่พบการเปลี่ยนแปลง แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และการเปลี่ยนแปลงนี้ดูเหมือนจะไม่มีนัยสำคัญแต่อย่างใด เอนหลังพิงพนัก เธอนวดตรงกลางระหว่างคิ้ว รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งศีรษะ มองไปข้างนอก จู่ๆก็นึกถึงอี้สือหง ความสามารถด้านวิชาแพทย์ของเขาไม่เลว สองวันแล้ว เขามีการค้นพบอะไรใหม่หรือไม่ หรืออาจสามารถค้นหาแรงบันดาลใจจากเขาได้ คิดได้ดังนั้นจึงสวมเสื้อคลุมกันลม เปิดประตูห้องหนังสือออก คิดว่าจะไปหาอี้สือหง องครักษ์หญิงเห็นเช่นนั้นก็รีบเดินไปด้านหน้าและเอ่ยถาม พระชายาจะไปไหนหรือ โมอิงซีอยากถอนหายใจ โมจิงอี้ช่างสรรหาแมลงที่เกาะติดชนิดที่สะบัดอย่างไรก็ไม่หลุดมาอยู่ข้างกายเธอ แม้จะเป็นความหวังดี แต่ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้ทำให้คนรู้สึกดีใจ หาคน ท่านจะไปหาผู้ใด คำตอบของมู่อิงซีคือการยัดกล่องยาใส่ในมือองครักษ์หญิงซึ่งเป็นผู้ตั้งคำถาม วางใจได้ข้าไม่ออกจากจวนหากจะตามไปด้วยก็อย่าถามมากขนาดนั้น พูดจบเธอก็ก้าวเท้าฝ่าความหนาวเย็นออกไปด้านนอกองครักษ์หญิงเดินตามไปติดๆไม่กล้าให้นางไปพ้นจากสายตาตนแม้แต่น้อยเดินถึงสวนดอกไม้ด้านหลังขณะที่มู่อิงซีกำลังกลัดกลุ้มว่าควรไปตามหาอี้ฉือหงที่ไหนดีในเวลานี้ก็มองเห็นเหรินยี่ที่กำลังร่ำสุราและหยอกล้ออยู่กับสาวใช้แต่กลับไม่เห็นอี้ฉือหงและชีจิ้งเธอคิดว่าเหรินยี่ต้องรู้แน่ว่าอี้ฉือหงอยู่ที่ใดดังนั้นจึงเดินไปข้างหน้าเหรินยี่มองเห็นมู่อิงซีกำลังเดินมาทางตนเองอย่างเชื่องช้าจากไกลๆมุมปากเขาพลันยกขึ้นเล็กน้อยโบกมือให้สาวใช้ที่อยู่ทางด้านข้างถอยออกไปสาวใช้เดินออกจากศาลาริมน้ำสวนกันกับมู่อิงซีที่เดินเข้ามาในศาลาจึงย่อตัวทำความเคารพเมื่อมู่อิงซีเดินเข้าไปในศาลาริมน้ำสิ่งที่มองเห็นคือเหรินยี่ที่มีท่าทางเหมือนปกติเขาบิดมุมปากโค้งยิ้มให้กับนางพูดโพล่งออกมาอย่างชั่วร้าย นี่มิใช่พระชายาอี้หรือเหตุใดจึงมีเวลาว่างมาที่นี่ได้เล่า มู่อิงซีพยักหน้าไปทางเขาถือว่าได้ทักทายแล้วจากนั้นก็พูดถึงความประสงค์ออกมาโดยตรง ข้าจะรบกวนให้คุณชายเหรินช่วยตามคุณชายอี้ฉือให้ได้หรือไม่ นี่เกี่ยวกับอาการป่วยของท่านเจ้าเมืองชีข้ามีข้อสงสัยอยากขอคำแนะนำจากเขา โอ้ที่แท้ก็มาหาอี้ฉือเหรินยี่วางจอกเหล้าลงลูบที่ปลายคางท่าทางคล้ายกำลังตกอยู่ในภวังค์ความคิดในเวลาอันรวดเร็วก็ลุกขึ้นยืน อี้ฉือขังตัวเองอยู่ในเรือนสองวันแล้วปิดเรือนไม่พบแขกแม้แต่ข้าก็ถูกปฏิเสธให้อยู่ด้านนอกประตูเห็นแล้วมิใช่หรือข้าจึงได้มาร่ำสุราอยู่ที่นี่เพียงลำพังอย่างกลัดกลุ้มใจไร้สีสันนักแต่หากเขารู้ว่าท่านมาหา ต้องยอมพบแน่ไปเถอะข้าจะพาท่านไปหาเขาโมอิงซีจ้องมองอีกฝ่ายนิ่งเห็นเขาทำท่าจะเดินออกไปด้านนอกจึงเอ่ยปากห้ามยิ้มกล่าว ข้าจะไปดูท่านเจ้าเมืองชีรบกวนคุณชายเหรินช่วยแจ้งไปยังคุณชายอี้ฉือ ถ้าหากเขาสามารถหาเวลาว่างไปด้วยได้ก็จะดีมาก ถ้าหากไม่มีเวลาครั้งหน้าข้าค่อยไปพบเขา ให้ข้าไปบอกหรือ บางทีแม้แต่ชานเรือนของเขาข้าก็ไม่อาจเข้าไปได้ เหรินยี่ยิ้มให้นางเช่นกัน จากความสัมพันธ์ของท่านกับเขา ท่านน่าจะสามารถเข้าไปได้ ต้องดูว่าครั้งนี้ท่านจะช่วยหรือไม่ ถ้าหากช่วยไม่ได้จริงๆ เช่นนั้นก็ครั้งหน้าเถอะ โม่อิงซีพูดจบก็ก้มศีรษะให้เขาอีกครั้งหนึ่ง ขอตัว เหรินยี่ยกมือทั้งสองข้างขึ้นกอดอก เอนตัวพิงเสาของศาลาริมน้ำ มองดูแผ่นหลังนางที่เดินจากไป โดยไม่ได้เซ้าซี้ขอให้นางอยู่ต่อ สายตานั้นลึกล้ำเกินคาดเดา รอยยิ้มที่มุมปากเองก็ยิ่งลึกล้ำขึ้น ออกจากศาลาริมน้ำ มู่อิงซีเดินตรงไปยังเรือนหลักที่ชีอี้เสี่ยวอยู่ องครักษ์หญิงที่ติดตาม แม้ไม่ได้เข้าไปในศาลา ก็พยายามเอียงหูฟังบทสนทนาของมู่อิงซีกับเหรินยี่อย่างสุดความสามารถ เห็นนางเดินตรงไปอีกทาง องครักษ์หญิงทั้งสี่ต่างผลักกันไปมาอยู่ทางด้านหลังนาง สุดท้ายชื่อชูถูกเพื่อนทั้งสามผลักออกมา นางจึงรวบรวมความกล้าถาม พระชายา คุณชายอี้ฉือท่านนั้นจะไปด้วยหรือไม่ หลายวันนี้พวกนางติดตามพระชายาตลอด เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเข้าใจท่าทีของฮูหยินชีที่มีต่อนาง หากไม่จำเป็น โดยพื้นฐานแล้ว พระชายาไม่มีทางไปเผชิญหน้ากับฮูหยินชีโดยตรง ตอนนี้มุ่งตรงไปทางนั้น นี่หมายความว่าคุณชายอี้ฉือจะไปตามที่คาดการไว้งั้นหรือ ฝีเท้าของมู่อิงซีหยุดชะงัก หันหน้ากลับไปกวาดตามองพวกนาง ท่านอ๋องสี่ของพวกเจ้า ให้คอยจับตาดูทุกการกระทำของข้างั้นหรือ มองดูพวกนางแต่ละคนมีสีหน้าแปลกไป เหตุใดเธอจะไม่รู้ถึงความในใจที่พวกนางคิดอยู่ มิใช่ว่าคอยพะวงจะสืบหาบางอย่างจากเธอหรือ เพื่อที่หลังจากนั้นจะได้ไปรายงานกับโม่จิงอี้ องครักษ์หญิงมีสีหน้าอึดอัดวางตัวไม่ถูก แต่ชื่อชูยังคงพยายามพูดอย่างยากลำบาก ภายใต้สายตาที่จับจ้องของเธอ พระชายา จากฐานะของท่านควรรักษาระยะห่างจากคุณชายอี้ฉือ ประการแรกคือฐานะของเขาไม่ชัดเจน ประการที่สอง เขากับท่าน ชื่อชูพูดถึงตรงนี้แล้วก็นิ่งไป ไม่กล้าเอ่ยคำที่เหลือ แต่นางคิดว่าพระชายาต้องเข้าใจว่านางอยากพูดอะไร สายตาที่คุณชายอี้ฉือมองพระชายานั้น พระชายาหลักแหลมถึงเพียงนี้จะไม่รู้ได้อย่างไร ใช่เพคะพระชายา ต้องรักษาระยะห่างเพื่อเลี่ยงการถูกผู้คนติฉินนินทาลับหลัง องครักษ์หญิงคนอื่นพยักหน้าคล้อยตาม มู่อิงซีถอนหายใจ รู้สึกปวดศีรษะเล็กน้อย สิ่งที่พวกเจ้ากับแม่นางหลานเยียนกังวลคือเรื่องเดียวกัน วางใจได้ ข้าจะระวังไม่ให้เกิดความสงสัย มิเช่นนั้น เมื่อครู่ข้าคงไปหาเขา พร้อมคุณชายเหรินแล้ว ท่านอ๋องสี่ของพวกเจ้าต้องการให้ข้าช่วยคน คุณชายอี้ฉือเป็นหมอที่คุณชายชีพากลับมา ข้าหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับเขาไม่ได้ ปรึกษาหารือเรื่องอาการป่วยของท่านเจ้าเมืองชี เลือกสถานที่เป็นเรือนของท่านเจ้าเมืองชี จึงเป็นทางที่ดีที่สุด แต่ว่าพระชายาท่านจะหลีกหนีก็ไม่เกิดประโยชน์ ใครจะรู้เขาอาจคิดทำอะไรกับท่านก็ได้ ชื่อฮาว่าพึมพำเสียงเบาหนึ่งประโยค พวกเจ้ากังวลเกินไป ถึงแม้ในแรกเริ่มเขาจะมีความรู้สึกกับข้ามากน้อยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขารู้ฐานะข้ายังจะมีความคิดอะไรได้อีก พวกเจ้าอย่าได้มองว่าสุภาพบุรุษเช่นเขาจะเป็นคนไม่ดีเลย แม้เธอจะยังไม่เข้าใจอี้ฉือหงอย่างแท้จริง และกำลังรอการสืบหาข้อมูลจากลู่เซาเฉิน แต่จิตสำนึกก็ยังคงมองอีกฝ่ายในแง่ดี ข้อจำกัดของสตรีในอดีตช่างมากมายเหลือเกิน เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างความลำบากให้ตนเอง แต่ยังคงหลีกหนีไม่พ้นสายตาของผู้ที่ยึดถือประเพณี เธอไม่ได้โง่ เป็นธรรมดาที่จะมองออกว่าสายตาที่อี้ฉือหงมองเธอนั้นแตกต่าง แต่ไม่ว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร เธอกับเขาต่อให้แยกตัวออกจากม่อจิงอี้แล้ว อี้ฉือหงยังคงคิดเกินเลยกับเธอ เธอก็จะไม่ให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น ใบหน้าที่คล้ายคลึงกับศิษย์พี่ของเขานั้น แน่ชัดแล้วว่าพวกเราไม่มีทางไปด้วยกันได้ ไม่ว่าจะหน้าตาหรือนิสัย อี้ฉือหงกับศิษย์พี่ล้วนเหมือนกันทั้งหมด คนเช่นนี้ เธอทำงานร่วมกันมาสิบกว่าปี ก็ไม่สามารถรักได้ ถึงเปลี่ยนแปลงมิติเวลา ก็ยังเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นี้ไม่ได้ ในใจเธอเขาจึงไม่ต่างอะไรกับตัวแทนของศิษย์พี่เท่านั้น ทว่าชายที่ชื่อเหรินยี่นั้น นึกถึงเมื่อครู่ที่เธอได้เข้าใกล้เขาเพียงระยะเวลาสั้นๆ สายตาเธอก็มืดดำลงโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอเชื่อใจอี้สือหง แต่เหรินยี่นั้นอาจจะไม่ ความฉลาดเฉียบแหลมของเขามีมาก ภายในใจกับสิ่งที่เขาแสดงออกก็ไม่เหมือนกัน สามารถพูดได้ว่าเขาเป็นชายที่ภายในกับภายนอกต่างกัน เธอพยายามจะค้นหาข้อมูลจากตัวเขา แต่นอกจากภาพที่แตกละเอียดก็มองไม่เห็นอะไรอีก และภาพที่แตกละเอียดเหล่านั้นก็ประกอบเป็นภาพไม่ได้ บางทีเหรินยี่น่าจะเป็นคนที่เธอควรระมัดระวัง หลังจากมู่อิงซีมาถึงเรือนหลัก ไม่นานอี้ฉือหงก็รีบร้อนตามมา เพื่อป้องกันการปะทะกันของมู่อิงซีและฮูหยินชี ได้ยินเหรินยี่บอกว่าท่านตามหาข้า อี้ฉือหงถามนางออกไปโดยตรง เขาถามนางทว่าภายในใจกลับดูหมิ่นตนเองอย่างรุนแรง เพียงได้ยินว่านางมาหาตน โดยไม่พูดอะไรสักคำ เขาก็ละทิ้งการศึกษาตัวยาที่อยู่ในมือ เขายังจำได้ว่าท่านอาจารย์เคยสอน นี่คือสิ่งต้องห้ามสำคัญที่สุดของผู้ร่ำเรียนวิชาแพทย์ แค่เพราะเป็นนาง คาดไม่ถึงว่าเขาจะยอมละเมิดข้อต้องห้ามสำคัญนี้ ทั้งที่ความจริงเขาควรปล่อยวาง โม่อิงซีพยักหน้า ผลการศึกษาเลือดเป็นอย่างไรบ้าง พบเจอสิ่งใดหรือไม่ ไม่มี พิษลึกลับนี้ช่างจัดการได้ยาก ท่านเล่า เขานวดไปที่ระหว่างคิ้ว ตั้งแต่ลงจากเขาหลังสำเร็จการเรียนรู้จากอาจารย์ เขายังไม่เคยพบเจออาการป่วยที่ซับซ้อนเช่นนี้ ชั่วขณะนั้น อี้ฉือหงรู้สึกว่าตนช่างไร้ความสามารถ โม่อิงซีมองออกถึงความเหนื่อยล้าของอีกฝ่าย เธอยิ้ม เขากับศิษย์พี่ของเธอ เมื่อพินิจดูแล้ว มีความไม่เหมือนกันอยู่บ้าง ศิษย์พี่ผ่านการต่อสู้และแบบทดสอบมาอย่างโชกโชนเช่นเดียวกับเธอ ถูกรับเข้ากลุ่มและคลุกคลีกับวิชาแพทย์วิชาพิษมาตั้งแต่เด็ก ชีวิตทุกวันล้วนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ อาจเหนื่อยล้าบ้างในบางครั้ง แต่ก็สามารถควบคุมจิตใจได้ดี ไม่ว่าพบเจอกับโรคที่จัดการได้ยากเพียงใด จากมุมมองของพวกเขาไม่ต่างจากอาหารธรรมดาที่รับประทานเป็นประจำ ถ้ายังไม่พบอะไร เช่นนั้นพวกเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสักหน่อย ไม่แน่อาจสามารถหาแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ มู่อิงซีเปิดกล่องยาต่อหน้าเขา นำตัวอย่างเลือดกับยาออกมาวางตั้งเรียงราย ในโลกปัจจุบัน เธอกับศิษย์พี่เป็นคู่หูที่ดีที่สุด หลายความคิดก็มาจากการปรึกษาหารือกัน เธอเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ที่จะได้ความคิดเห็นจากความรู้ความสามารถในวิชาแพทย์ของอี้ฉือหง ข้าจะลองพูดความคิดของข้าก่อน ตัวอย่างเลือดคนป่วยกับเลือดของคนปกติ มีความแตกต่างกันน้อยมาก นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของพิษลึกลับชนิดนี้ เมื่อเข้าสู่ร่างกายคนแล้ว แม้อาการภายนอกจะเห็นได้ชัด แต่อาการภายในทั้งหมดกลับไม่ชัดเจน จากที่ข้าศึกษาดูในสองวันที่ผ่านมา พบว่ายาเหล่านี้สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากในตัวอย่างเลือด มู่อิงซีอธิบาย พลางลงมือทดสอบอย่างชำนาญ การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นให้เห็น เธอนิ่งชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวเพิ่มอีกหนึ่งประโยค ข้าพบว่ายาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวอย่างเลือดทั้งหมดนี้มีความเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง ทั้งหมดมีฤทธิ์ร้อน อี้ฉือหงต่อคำนาง สีหน้านิ่งคิดตรึกตรอง ไม่ผิด ดูเหมือนท่านเองก็ค้นพบแล้ว ที่น่าแปลกคือ โรคพิษชนิดนี้ควรเป็นฤทธิ์ร้อน ตามหลักควรใช้ยาที่มีฤทธิ์เย็นควบคุม แต่ยาที่มีฤทธิ์เย็นกลับไม่ส่งผลอะไรเลย ควรพูดว่าสิ่งนี้มีความหมายคือหนามยอกเอาหนามบ่ง มู่อิงซีจ้องมองยาที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะพลางครุ่นคิด เช่นเดียวกัน นี่ทำให้เธอพบเจอความยากลำบากเล็กน้อย ยาบนมือข้ามีจำกัด ไม่แน่อาจมีสมุนไพรเย็นพิเศษบางชนิด ที่จะออกฤทธิ์กับมันก็เป็นได้ ทั้งหมดล้วนมีความเป็นไปได้ อีกทั้ง อี้ฉือหงพูดได้เพียงครึ่งก็หยุดนิ่งไปนาน คิ้วขมวดขึ้น เขารู้สึกว่ามีสิ่งสำคัญบางอย่างผ่านเข้ามาในหัว ทว่าไม่ทันที่จะจับได้ ก็เลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย อีกทั้งอะไรหรือ ไม่มีอะไร พวกเราเดินไปตามนี้ก่อน แต่ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ ไม่พอที่จะควบคุมพิษได้ อืม ยิ่งทั้งสองปรึกษาหารือกัน ก็ยิ่งมองเห็นความเป็นไปได้ในหลายทาง หลังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอีกสองสามความเห็น ความมุ่งมั่นในการจะถอนพิษลึกลับนี้ ทำให้มู่อิงซีและอี้ฉือหงลงมือทดสอบในทันที หลายครั้งที่ฮูหยินชีอยากจะเอ่ยปาก แต่ก็ถูกพวกเขาห้ามไว้ ท้ายที่สุดทำได้เพียงนั่งอยู่มุมหนึ่งอย่างไม่มีทางเลี่ยง มองดูพวกเขาวุ่นวายกันไปมา ทั้งสองคนปรึกษาหารือกันอย่างมุ่งมั่น สิ่งที่ทำให้นางปวดใจคือ ในเวลาเพียงครึ่งวันที่แสนสั้น พวกเขาเจาะเอาเลือดจากตัวท่านผู้เฒ่าไปหลายขวดแล้ว โม่จิงอี้ใช้เวลาเดินทางข้ามวันข้ามคืน จากเหมยวางปู่มายังเขตชีหวิน ในยามค่ำคืนที่มีหิมะโปรยปลาย เขาสะบัดหิมะบนตัวออก เดินเข้าไปในลานกว้าง ตรงไปยังห้องหลัก ถอดเสื้อคลุมออก ส่งให้หลานเยียนที่เดินตามหลังมา ท่านอ๋องสี่ เหตุใดมือท่านจึงได้รับบาดเจ็บ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แค่แผลเล็ก เขาเหลือบมองผ้าที่พันอยู่บนหลังมือตนแวบหนึ่ง ตอบกลับยังไม่ใส่ใจ ก่อนจะเข้าไปในห้อง นึกขึ้นได้ว่ามู่อิงซีพักอยู่ที่ห้องหลัก ตอนนี้ดึกมาก นางน่าจะหลับไปนานแล้ว ไม่อยากรบกวนนาง จึงเดินหลบไปอีกทาง ตรงไปยังห้องหนังสือ หลายวันนี้ จวนชีซือไม่ได้เกิดเรื่องขึ้นใช่หรือไม่ ลู่เซาเฉินเป็นอย่างไรบ้าง พิษซินกู่ในตัวชีอี้เสี่ยวมีอะไรคืบหน้าหรือไม่ ผู้ที่แซ่ลู่นั้นยังไม่ตาย ยังมีชีวิตสุขสบายดี ส่วนพิษซินกู่ของท่านเจ้าเมืองชี พระชายายังคงศึกษาอยู่ นางไม่ได้เผยความคืบหน้าอะไรออกมา นางหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ โมจิงอี้นึกขึ้นได้ จึงมองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาตกไปทางห้องหลัก ด้านในมืดสนิท จากที่เขาเข้าใจในตัวมู่อิงซี หากนางตกลงจะช่วยชีวิตคน แม้ไม่กินไม่ดื่ม ก็ต้องหาวิธีให้จงได้ ท่านอ๋องซี หลานเยียนยืนอยู่ที่หน้าประตู มองดูโม่จิงอี้ ซึ่งกำลังหยิบเสื้อผ้าออกมาจากตู้ ท่าทางนางคล้ายอยากพูดแต่ก็หยุดไป อยากจะรายงานให้เขาทราบ แต่ไม่รู้ว่าควรเริ่มพูดจากตรงไหนดี โม่จิงอี้ได้ยินหลานเยียนอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง คล้ายอยากพูดแต่ไม่ยอมพูด มือจึงชะงักไป หันกลับไปมอง ว่ามา พระชายามิได้อยู่ที่ห้องด้านข้าง พูดได้ว่านางไม่ได้กลับมาตั้งแต่เมื่อวาน นางอยู่ที่ใด โมจิงอี้รู้สึกไม่พอใจที่ได้ยินเช่นนี้ อยู่ที่เรือนท่านเจ้าเมืองชี สองวันมานี้ นางไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพื่อค้นหายาถอนพิษหรือ นางอยากตายหรืออย่างไร เขาหมุนตัวเดินออกมาทางด้านนอก เตรียมจับตัวผู้หญิงที่ไม่รักตัวเองคนนั้นกลับมาสั่งสอน นางเองก็มีใช่ว่าไม่เข้าใจในร่างกายตน เขาหวังให้นางช่วยคน แต่คนคงช่วยไม่ได้ หากนางล้มป่วยเสียก่อน ท่านอ๋องซี หลานเยียนยังพูดไม่จบ นางเรียกเขาไว้ ในตอนที่เขากำลังจะก้าวออกจากประตูห้อง หลังเขาหยุดก็รีบเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างมู่อิงซีและอี้ฉือหงในหลายวันนี้ให้เขาฟังอย่างละเอียด ยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกถึงความเยือกเย็นที่กดดันคนในตัวของท่านอ๋องสี่ที่แผ่ออกมา เมื่อถึงช่วงหลังนางก็ไม่กล้าพูดต่ออีก โม่จิงอี้หรี่ตามองดูหลานเยียนด้วยสายตาอันตราย สหายที่ชีจิ้งพามาก็เป็นหมอ หลานเยียน เจ้าอย่าบอกนะว่า สองวันมานี้ พี่มู่อิงซีอยู่ที่เรือนชีอี้เซียว ก็อยู่กับบุรุษแซ่อี้ฉือนั่น เพคะ หลานเยียนเก็บความรู้สึกที่อยากจะวิ่งหนีไว้ ท่านอ๋องสี่ในเวลานี้ทำให้นางรู้สึกว่าน่ากลัวมาก หลานเยียนรู้สึกเป็นกังวล พยายามคิดหาเหตุผลที่จะพูดเพื่อลดบรรยากาศที่มีความกดดัน ทว่าไม่รอให้นางเอ่ยปาก เพียงชั่วพริบตา โมจิงอี้ก็หายไปจากตรงหน้านางแล้ว หลานเยียนตัวสั่นสะท้าน นางแอบไว้อาลัยให้พระชายาอยู่ในใจ นานแล้วที่ไม่เคยเห็นท่านอ๋องสี่โกรธมากเช่นนี้ ห้องด้านข้างเรือนชีท่ามกลางกลิ่นคาวคุ้งของเลือด ราตรีที่เงียบสงัด มู่อิงซียุ่งอยู่สองวัน รู้สึกมึนงงอยู่ในศีรษะ ในที่สุดก็เก็บกดความง่วงไว้ไม่ไหว หาวไม่หยุด ปี้ฉือหงเห็นเช่นนั้น ในตาปรากฏความสงสารเห็นใจแวบหนึ่ง อดไม่ได้ที่จะเอ่ยโน้มน้าว ท่านกลับไปพักผ่อนก่อน ตรงนี้มอบให้เป็นหน้าที่ข้า เธอส่ายหน้า พยายามฝืนให้ตนเองมีสติ ไม่เป็นไร จากตัวอย่างเลือด บ่งบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของโรค พวกเราต้องรีบหน่อย อีกสองวัน อาการของโรคน่าจะเปลี่ยนแล้ว ถึงเวลานั้น ความพยายามของเราจะกลายเป็นศูนย์เปล่า ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้วางแผนว่าจะสู้ติดต่อกันหลายคืน แต่เมื่อคืนพวกเขาปรึกษาหารือกัน ทีแรกก็มีเบาะแสเล็กน้อย ในวันต่อมาเมื่อเจาะเลือดตัวอย่างจากชีอี้เสี่ยวอีกครั้งในช่วงเช้า พบว่าหยดเลือดบ่งบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของโรค เพราะคืนก่อนหน้านี้พวกเขาจับประเด็นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดแล้ว จึงเข้าใจดีว่าเลือดที่มีพิษนี้กำลังเข้าสู่ระยะใหม่ อี้ฉือหงอาจไม่เข้าใจในอาการของโรคชนิดนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ แต่มู่อิงซีนั้นเข้าใจเป็นอย่างมาก วันที่มาถึงจวนชีซือ เธอมองเห็นภาพทุกอย่างในอนาคตได้จากในตาของฮูหยินชีทั้งหมด นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังจะได้พบเจอ ก่อนถึงเวลานั้นต้องรีบคิดหาวิธีถอนพิษให้ได้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ